สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูไผ่นะคะ ไผ่ซางหม่นที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ ปลูกไว้สองปีเข้าปีที่สามแล้วนะคะ ใช้งานได้ดีมากค่ะ สวย คนไหนที่ปลูกผักนะคะ สมควรที่จะปลูกไผ่ซางหม่นเอาไว้ทำหลักผักเองนะคะ ไม่ต้องซื้อ เพราะว่าซื้อเขานี่ก็ราคาแพงด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าไผ่ที่เราซื้อมาเนี่ยมันแก่หรือไม่แก่นะคะ ถ้าเกิดไปเจอไผ่ที่มันไม่ค่อยแก่ ก็ใช้ไม่ทนนะคะ ผุง่ายแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้แค่ฤดูกาลเดียวก็จะใช้ไม่ได้ครั้งต่อไปแล้ว เพราะว่าไผ่อ่อน เป็นไปได้เราปลูกไว้ใช้เองดีกว่านะคะ ไผ่ซางหม่น ไผ่ที่แบบลำแน่นลำสวยนะคะ สวยมากนะคะ สวยงามนะคะ ไผ่ของเราปลูกเอาไว้เยอะค่ะ ปลูกเอาไว้หลายกอเหมือนกัน อันนี้อ่าสวนอยู่ที่ริมสระใหญ่นะคะ จะมีอีกสวนหนึ่งอยู่ท้ายสวนนะคะ นั่นก็อีกหลายกอ ยังไงก็เอามาปลูกไว้ใช้กันเองนะคะ